โหลดแอปต่างๆในหัวเว่ยโดยไม่ต้องใช้ Play Store ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกไปที่หัวเว่ย App Gallery ในหน้าหลักของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น Store เหมือนกับใน App Store นั่นแหละครับ เราสามารถเลือกดาวน์โหลดแอปต่างๆได้เลยนะครับนะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะโหลดแอปเป๋าตังก็โหลดได้นะครับ โหลด ไลน์ นะครับ เกม Free Fire อย่างนี้ก็ได้นะครับวิธีการใช้งานให้เราแตะไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้ครับ ตรงคำค้นหาเนี่ยครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ เราอยากจะได้แอปตัวไหน จะยกตัวอย่างจากแอปธนาคารนะครับ เราก็พิมพ์ไปว่าธนาคารนะครับ แล้วกดแว่นขยายครับ เราก็จะเจอพวกแอปต่างๆของธนาคารที่เราต้องการนะครับ เราก็ไล่หาดูนะครับ เราอยากติดตั้งธนาคารอะไรครับ เราก็กดติดตั้งนะครับ อย่างเช่นในที่นี้เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาแบงก์กรุงเทพก็กดติดตั้ง ลักษณะเหมือนเวลาเราใช้ใน Play Store เลยนะครับ ก็ติดตั้งตามนั้นได้เลยนะครับ นี่ครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งกดออกไปข้างนอกให้ดูครับ นี่ครับ ตอนนี้แอปธนาคารกรุงเทพมาติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้กลับเข้าไปใหม่ครับ แอป Gallery นะครับ พิมพ์ในช่องค้นหาครับ เอ่อ เดี๋ยวครูหนึ่งจะยกตัวอย่างจากโหลดเกม อาร์ โอ วี นะครับ กดค้นหา ปรากฏว่าหาไม่เจอ เดี๋ยวมีทางเลือกให้ครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดแอปต่างๆในแอปของหัวเว่ยแล้วนะครับ มันไม่มีที่เราต้องการนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้กดออกไปข้างนอกเลยครับ เราจะทำการติดตั้งแอปตัวหนึ่งมาเป็นตัวช่วย จะเป็นอีก store หนึ่งนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์หัวเว่ยแล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ A U R O R A O S S dot com ตามนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงลิงก์ดาวน์โหลดหนึ่งจะใส่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดที่คีย์บอร์ด จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปครับ เราจะเจอตรงนี้ครับ เว็บไซต์ของเขานะครับ ก็คือ Aurora โอ เอส เอส ตามนี้นะครับ กดเข้าไปครับ หน้าตาของเขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะต้องเข้ามาที่หน้าแบบนี้ ให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมซ้ายบนครับ ตรงนี้ แตะไปที่ขีดสามขีด ไปที่ดาวน์โหลด เลื่อนขึ้นไปครับ ให้กดไปที่ดาวน์โหลดสีแดงตัวนี้ครับ กดดาวน์โหลด ด้านล่างครับจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ กดดาวน์โหลดครับ ถ้าเรากดช้าคำว่าดาวน์โหลดด้านล่างจะหายไปนะครับ ก็ให้เราไปกดดาวน์โหลดตัวนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ พอกดดาวน์โหลดด้านล่างด้วยแล้วนะครับ เขาจะมาที่หน้านี้นะครับ หลังจากนี้แล้วให้ไปกดติดตั้ง กดเปิด กดต่อไป กดถาม กดอนุญาต ในขั้นตอนนี้เขาจะให้เราใส่บัญชี Google นะครับ แล้วก็กดบัญชี Google อันนี้เราก็ใส่บัญชี Google ของเราไปเลยครับ เพื่อจะเอาไว้ดาวน์โหลดแอปต่างๆ เมื่อใส่ username ใน Gmail ของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่คีย์บอร์ดครับ หลังจากนี้แล้วเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ก็คือรหัสผ่าน Gmail ของเรานี่แหละครับ กดเครื่องหมายถูกที่คีย์บอร์ดครับ กดฉันยอมรับ ทีนี้เขาจะโชว์แอปต่างๆให้เราเห็นแล้วเห็นไหมครับนะฮะ ซึ่งจะมีเยอะมากกว่าแอปในหัวเว่ยนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ มีเยอะเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้ง Play Store เลยนะครับ เราใช้แอปต่างๆในหัวเว่ยได้เลย แล้วก็ใช้หน้าหัวเว่ยของเราตามปกติเลยครับ แอปเป๋าตัง Shopee นะครับ CapCut อะไรเงี้ยครับนะฮะ วิธีการดาวน์โหลดหรือติดตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนหน้านี้ อาร์ โอ วี ไม่มีนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่รูปแว่นขยายครับ แล้วพิมพ์ลงไปครับ อาร์ โอ วี กดค้นหา เห็นไหมครับว่าเจอตรงๆเลยนะครับนะฮะ เจอตรงๆเลย อ่า เดี๋ยวนึงกดดาวน์โหลดให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อาร์ โอ วี กดติดตั้ง แล้วการใช้งานแบบนี้นะครับ เป็นการใช้งานโดยตรงกับทางหัวเว่ยนะครับ ก็คือ เพราะการใช้งานแบบนี้จะเป็นการใช้งานโดยตรงกับเครื่องหัวเว่ยเลยนะครับ ดังนั้นอาการแหลกอาการช้าอืดที่เกิดขึ้นเหมือนกับที่เราเล่นใน VMOS Pro ก็จะไม่เจออาการเหล่านั้น จะเป็นการเล่นผ่านโดยตัวฟังก์ชันหลักของตัวเครื่องเรานะครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดอนุญาตนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เขาถามบ่อยๆ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอนุญาต ในขั้นตอนนี้ก็กดติดตั้งครับ พอกดติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะทำการติดตั้งนะครับ แล้วจะกลายเป็นคำว่าเปิดแบบนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าเปิดกับถอนการติดตั้งแบบนี้นะครับ อ่า เมื่อได้ตามนี้แล้วครับ กดย้อนกลับไปครับ ย้อนกลับไปนะครับ อ่า มาในหน้าหลักของเขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากดปุ่ม Home ออกไปดูครับ นี่ครับ แอปก็มาถูกติดตั้งตรงนี้แล้วนะครับ แล้วทีนี้ตัว Store ที่เราติดตั้งมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Aurora Store ตัวนี้ครับ เวลาทุกครั้งที่เราต้องการจะดาวน์โหลดแอปต่างๆ เราก็มาดาวน์โหลดที่ Aurora Store ตัวนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราจะดาวน์โหลดอะไรที่เกี่ยวกับ Google แนะนำให้ไปดาวน์โหลดที่ Aurora Store ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวกลับเข้าไปดูกันใหม่ครับ ไปที่ Aurora Store นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะดาวน์โหลดเกี่ยวกับ Google บ้างนะครับ อย่างเช่น Google Chrome นะครับ อ่าหนึ่งจะพิมพ์คำว่า Google ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นแอปต่างๆของ Google นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวหนึ่งจะดาวน์โหลด Google Chrome นะครับ กด Google Chrome กดติดตั้ง กดติดตั้งอีกทีหนึ่งนะ ในขั้นตอนนี้ก็รอครับ จะขึ้นคำว่าถอนการติดตั้งกับเปิด แบบนี้ถือว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดย้อนกลับไปครับ เดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดเพิ่มครับ Google Drive กดติดตั้ง แอปต่างๆที่เราดาวน์โหลดนี้นะครับ จะมาอยู่ที่ตัวหัวเว่ยเลยนะครับ กดติดตั้ง อ่า อย่างนี้ถือว่าติดตั้งแล้วนะครับ กดย้อนกลับไปครับ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดเพิ่มก็จะมีอีกตัวหนึ่ง Map นะครับ หรือ Google Map นั่นเองนะครับ กด กดติดตั้ง พวกแอปธนาคารต่างๆ เราก็ดาวน์โหลดในแอป Gallery ของ Huawei ได้เลยนะครับ พอขึ้นแบบนี้แล้วก็คือติดตั้งเสร็จแล้ว กดย้อนกลับไปครับ Google แปลภาษา กดติดตั้ง กดติดตั้ง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้กดออกมาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กดปุ่ม Home ออกมานะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ Google Chrome Google Drive Map แปลภาษานะครับ มาอยู่ในบนเครื่องหัวเว่ยเราแล้วนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันบ้างครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็กดไปที่ Google Chrome กดยอมรับและทำต่อ กดถัดไป เนี่ยครับ เราก็ได้ Google Chrome มาใช้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะฟัง YouTube นะครับ เราก็กดไปที่ YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในที่นี้มันมีตรงนี้ให้เราอยู่แล้ว เราก็กด YouTube แล้วเราไปที่รูปคนตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มีประวัติช่องที่เราเคยดูไป เราก็กดไปที่รูปคนสีเทานี้ กดลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็พิมพ์เมลของเราลงไปครับ พอพิมพ์เมลเสร็จนะครับ กดเครื่องหมายถูกที่คีย์บอร์ดครับ เขาจะถามหารหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านลงไปครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ กดถัดไป นะครับ ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเข้าใช้ YouTube ใน Google Chrome เราแล้วนะครับนะฮะเราก็สามารถฟังได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าบันทึกรหัสผ่านหรือเปล่านะครับ เรากดบันทึก อย่างเงี้ยครับ เขาจะได้เซฟข้อมูลเอาไว้ใน Google Chrome นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ดูครับ ดูใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ นะฮะ อ่า กดออกมาครับ อันนี้เป็นเทคนิควิธีการใช้ Google Chrome นะครับ มาดูวิธีการใช้ใน Google Map กันบ้างครับ กดไปที่ Google Map ลงชื่อเข้าใช้ กดเพิ่มบัญชี ปรากฏว่ามันจะไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับใน Google Map นะครับ เห็นไหมครับว่ากดลงชื่อเข้าใช้ พวกแอปต่างๆ อย่างเช่นแอป YouTube ก็เหมือนกันครับ ถ้าดาวน์โหลดมาได้ ก็จะไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ แต่ในส่วนของการใช้งานอย่างเช่นนำพาไปที่ต่างๆ ยังนำได้ปกตินะครับ แต่แค่ว่ามันไม่เก็บประวัติให้เรา เพราะว่าเราไม่สามารถเพิ่มบัญชี Gmail หรือลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับนี่ฮะกดเพิ่มไม่ได้เห็นไหมครับนะฮะเมื่อเพิ่มไม่ได้อ่าไม่เป็นไรครับ เราต้องการแค่ใช้งานเท่านั้น เราก็กดข้ามครับ พอกดข้ามเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวหนึ่งจะทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น ในที่นี้นะหนึ่งจะไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ กดเส้นทาง เขาก็จะบอกให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ เรากดลงชื่อเข้าใช้ กดเพิ่มบัญชี ก็เพิ่มไม่ได้อีกนะครับนี่นี่คืออาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวยังมีวิธีใหม่ๆมาแนะนำให้อีกอยู่เรื่อยๆนะครับนะฮะอันนี้เราก็เลือกประเภทครับว่าเราจะไปแบบไหนนะครับ ในที่นี้หนึ่งก็เลือกเป็นรถยนต์นะครับ เลือกจุดเริ่มต้นนะครับ กดกดเลือกตำแหน่งของคุณ กดอนุญาตระหว่างการใช้งานเท่านั้น เขาบอกให้ติดตั้งบริการ Google Play นะครับ เราไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งกดติดตั้งให้ดู กดติดตั้งนะครับ เขาบอกว่าเปิดแอป Google Play ไม่สำเร็จก็คือ Play Store นั่นเองนะครับนั้นไม่เป็นไรนะครับ เราก็กดข้ามข้ามไปแล้วกันนะครับ อันนี้พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ เราก็กดเริ่ม รับทราบ เขาก็จะบอกพิกัดให้เราแล้ว เราก็ขับรถออกไปเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็เดินทางตามที่เขาบอกได้เลย อันนี้เขาก็ระบุเวลาตามปกติการใช้งานได้เหมือนเดิมหมดนะครับ ยกเว้นว่าเราไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ หรือว่าประวัติต่างๆ ในการเดินทางเราก็ไม่มี เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้แอปต่างๆบนเครื่องหัวเว่ยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ